คุณกำลังฟัง Better Health Better Life Podcast เรื่องราวสาระด้านสุขภาพ เพื่อช่วยให้คุณสุขทั้งกายสบายทั้งใจ โดยวิทยาลัยเซนต์หลุยส์วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ
สวัสดีค่ะ ขณะนี้ท่านกำลังฟังรายการ Better Health Better Life กับดิฉันนะคะ ปาริฉัตร กิติมาสกุล อาจารย์ประจำกลุ่มวิชาการพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวช คณะพยาบาลศาสตร์วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ จะขอพูดถึงเรื่องการฆ่าตัวตายค่ะ องค์การอนามัยโลกนะคะ ได้กำหนดนโยบายให้ประเทศสมาชิกลดอัตราการฆ่าตัวตายให้เหลือเพียง1ใน3ภายในปีค.ศ. 2030โดยสถิติในปัจจุบันนะคะ มีบุคคลที่พยายามฆ่าตัวตายทุกๆ 40 วินาทีนะคะ หรือสูงสุด 800,000 คนต่อปีนะคะ ในบุคคลที่พยายามฆ่าตัวตายจะมีมากกว่าบุคคลที่ฆ่าตัวตายสำเร็จถึง 20 เท่านะคะสำหรับสถิติในประเทศไทยมีบุคคลที่ฆ่าตัวตายสำเร็จสูงถึงปีละ 4,000 คนนะคะ โดยเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิง ซึ่งมีค่าเฉลี่ยที่มีคนไทยฆ่าตัวตายสำเร็จถึง 11-12 รายต่อวัน โดยในปี 2561 ที่ผ่านมา ประเทศไทยได้ติดอันดับประเทศที่มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงสุดในลำดับที่ 32 ของโลก มีอัตราเฉลี่ยบุคคลฆ่าตัวตายที่ 14 รายต่อประชากร 100,000 คนโดยในกลุ่มประเทศอาเซียน ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงที่สุด ดังนั้นหากประเทศเราต้องการลดอัตราการฆ่าตัวตายลงตามนโยบายดังกล่าวของ WHO เราจำเป็นต้องหาสาเหตุและป้องกันก่อนที่ประชากรชาวไทยของเราจะลงมือกระทำการฆ่าตัวตาย ซึ่งบุคคลที่จะทำการฆ่าตัวตายมักมีสัญญาณเตือนมาก่อนนะคะ โดยสัญญาณเตือนนั้นจะส่งถึงบุคคลที่ใกล้ชิดให้ทราบ โดยมีลักษณะการสังเกตคร่าวๆดังนี้นะคะ บุคคลเหล่านั้นมักจะพูดบ่นว่าอยากตายบ่อยๆ หรือบุคคลเหล่านั้นจะมีพฤติกรรมค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการฆ่าตัวตายจากแหล่งข้อมูลต่างๆ จากอินเทอร์เน็ตหรือจากสื่อโทรทัศน์ มีการเตรียมการหาซื้ออุปกรณ์การฆ่าตัวตาย เช่น น้ำยาฆ่าแมลง ปืน อาวุธ เชือก อย่างไม่มีเหตุผลจำเป็นที่ต้องใช้ และมักพูดบ่นว่าชีวิตหมดหวัง ไร้จุดหมาย ไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไรหรือพูดบ่นในทำนองที่ว่าตนเองเป็นโรคเรื้อรัง เป็นโรคที่รุนแรง รักษาไม่หายเป็นต้น มักพูดบ่นว่าฉันเป็นภาระของคนอื่น หรือหากฉันตายไปอะไรอะไรก็คงจะดีกว่านี้ หรือตายไปเสียจะได้ไม่ต้องมีใครเดือดร้อนเพราะฉันอีกเป็นต้น หรือในทางตรงกันข้ามจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปโดยหันกลับมาใช้สารเสพติด ในที่นี้รวมถึงเหล้าและบุหรี่ด้วยนะคะมีพฤติกรรมเรื่องนอนไม่หลับหรือมีปัญหาการนอนที่ไม่ต่อเนื่อง มีลักษณะแยกตัวออกจากสังคม เช่น มักอยากอยู่คนเดียว มีพฤติกรรมที่พูดลดน้อยลงจากเดิม หรือไม่เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม มีความรู้สึกกับตนเองว่าโดดเดี่ยว ไร้คนพึ่งพา เป็นคนไม่มีเพื่อน บางคนก็มีท่าทางกระวนกระวาย อยู่ไม่สุข อารมณ์แปรปรวน เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างมาก หรือมีพฤติกรรมบอกลาคนรู้จัก เพื่อน ญาติมิตร ผู้ร่วมงาน บางรายก็มีพฤติกรรมบริจาคสิ่งของ หรือเขียนพินัยกรรมไว้ ส่วนบุคคลที่มีความเสี่ยงในการพยายามฆ่าตัวตายจะมีลักษณะที่สังเกตได้เห็นนอกจากนี้ก็คือมีลักษณะที่เป็นมีบุคคลในครอบครัวหรือมีญาติสายตรงที่มีพฤติกรรมการฆ่าตัวตายมาก่อน หรือบุคคลนั้นมีอยู่ในภาวะตึงเครียดทางอารมณ์ เช่น อยู่ในระหว่างที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก สูญเสียความสัมพันธ์บุคคลที่มีความสำคัญในชีวิตช่วงนั้น หรือมีปัญหาการเงิน การงาน หรือถูกตำหนิดุด่ารุนแรง มีประวัติในอดีตที่มีโรคหรือภาวะซึมเศร้าเป็นต้น จึงเป็นเหตุจำเป็นให้ EP นี้ก็มาขอแนะนำข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการจัดการเกี่ยวกับความคิดการที่อยากจะฆ่าตัวตายนะคะ โดยก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่าความคิดที่อยากจะตายนั้นนะคะ เกิดได้หลากหลายสาเหตุ เช่น ภาวะหรือโรคซึมเศร้าที่รุนแรงขึ้น ความรู้สึกไร้ค่าของบุคคล ความรู้สึกที่เป็นภาระหรือความรู้สึกไม่เป็นประโยชน์ ความไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือบทบาททางสังคม จนเกิดความรู้สึกท้อแท้ไม่อยากมีชีวิตอยู่ รวมถึงการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก บุคคลสำคัญในชีวิตไป ซึ่งความเครียดหรือเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ จะถูกสะสมจนบุคคลนั้นไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ที่เคร่งเครียดเหล่านั้นได้ หาทางออกไม่ได้ก็จะมีความคิดผุดขึ้นมาว่าอยากจะฆ่าตัวตายหรือทำลายตัวเองนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำสัญญาณเตือนที่บุคคลมีแนวโน้มฆ่าตัวตายว่าเราจะสังเกตยังไงนะคะ วิธีการที่เราจะจัดการกับความคิดฆ่าตัวตายง่ายๆเบื้องต้นทำอย่างไรนะคะ วิธีการที่จะจัดการกับความคิดฆ่าตัวตายสำหรับที่เราจะไปแนะนำเมื่อเราค้นพบว่ามีเพื่อนหรือคนรู้จักของเราเกิดความคิดที่อยากจะฆ่าตัวตายหรือทำร้ายตัวเองง่ายๆ ดังนี้ค่ะ 1นะคะ ฝึกให้เขาปล่อยวางความคิดนะคะ โดยเริ่มจากการหมั่นสังเกตความรู้สึกของเขาหรือว่าของตนเองนะคะ ประคองสติให้อยู่กับปัจจุบัน ปรับความคิดให้ตรงกับความเป็นจริง ว่าทุกสิ่งไม่ได้เป็นไปตามความต้องการของเราเสมอไป แต่เป็นไปตามเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้องในการทำบทบาทหน้าที่ของตัวเขาหรือตัวเองให้ดีที่สุดตามศักยภาพณปัจจุบันนะคะ2 ให้เขาพูดคุยกับคนที่รู้สึกว่าไว้วางใจได้ เช่นเพื่อนสนิท หรือบุคคลในครอบครัว หรือคนที่เขาให้ความเคารพเชื่อถือ ให้พูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึก ความนึกคิดที่เกิดขึ้น หลังเจอเหตุการณ์ที่เคร่งเครียดทางอารมณ์ เปิดโอกาสให้เขาได้พูดระบายความรู้สึกต่างๆ ทำให้เขาได้รับเห็นมุมมองต่างๆของปัญหาของเขา ในมุมมองที่แตกต่างออกไป 3. ให้ระบายความเครียดหรือความไม่สบายใจอย่างเหมาะสม ถ้าเขาเป็นคนที่มีลักษณะพูดน้อย อาจจะให้เขาเลือกโดยวิธีการเขียน วาดภาพ หรือการใช้กิจกรรมทางศิลปะในรูปแบบต่างๆ ได้ระบายความรู้สึกกังวลใจ ความเครียดออกไป หรือเป็นงานที่เขาถนัดชื่นชอบ มาทดแทนกับภาวะอารมณ์ที่เครียดที่สะสมอยู่ก็เป็นได้นะคะ 4. การทำกิจกรรมที่เขาสนใจหรือทำแล้วมีความสุข แล้วให้เกิดความสนใจ มีสมาธิและสติอยู่กับกิจกรรมนั้น เพื่อเบี่ยงเบนตัวเองออกจากความเครียดหรือความคิดที่อยากจะฆ่าตัวตายค่ะ 5. แนะนำให้ออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายเป็นประจำจะกระตุ้นให้ฮอร์โมนในร่างกายหลั่งสารที่มีความสุขออกมานะคะ จะลดความวิตกกังวล สร้างความสบายใจ ลดความตึงเครียด ลดความหดหู่และเศร้าลงไปได้ค่ะ 6. แนะนำให้จัดตารางชีวิตประจำวันนะคะ โดยพยายามทำตามแผนที่วางไว้อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ช่วยให้รู้สึกดีขึ้น ที่สามารถทำกิจกรรมประจำวันได้สำเร็จลุล่วงไปได้ การทำในสิ่งที่มีประโยชน์ต่อชีวิตตนเองนั้น มักจะให้ผลลัพธ์ที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง รู้สึกมีคุณค่าอยู่เสมอค่ะ 7. จัดสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวของเขาให้ปลอดภัยนะคะ ลดสิ่งกระตุ้นที่นำให้ชวนคิดถึงความที่อยากจะตายนะคะ นำสิ่งของที่อาจจะเป็นอันตรายต่อเขา เช่น ยาเวชภัณฑ์ต่างๆ มีดอาวุธ ให้ห่างไกลให้พ้นมือเขานะคะ หรือไม่ให้เขาสามารถที่จะหยิบจับได้ง่ายนะคะ ในกรณีที่เขาไม่สามารถควบคุมหรือบังคับตัวเองได้ ให้พาตัวเองไปสู่ความรู้สึกปลอดภัย เช่น ถ้าเมื่อกำลังคิดว่าอยากจะกินยาในปริมาณที่มากหรือว่าเกินขนาด อาจจะป้องกันโดยที่มีคนคอยช่วยดูแลในเรื่องของการจัดยาให้ถูกต้องนะคะหรือว่าให้มีคนที่ช่วยดูแลกิจวัตรประจำวันบางอย่าง ในช่วงที่มีความคิดที่อยากจะตายอย่างใกล้ชิดนะคะ กิจกรรมที่ 8 นะคะ ก็จะหลีกเลี่ยงให้เขาไม่ใช้สารเสพติดนะคะ รวมถึงสุรา รวมถึงเหล้า เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ แล้วก็บุหรี่นะคะ เพราะการใช้สารเสพติดไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่ แอลกอฮอล์ก็ตามนะคะ อาจจะทำให้เกิดยิ่งเพิ่มความวิตกกังวลนะคะ แล้วก็เพิ่มความคิดการฆ่าตัวตายที่รุนแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้น สารเสพติดต่างๆ จะทำให้มีความคิดที่วู่วาม แล้วก็ขาดความยับยั้งชั่งใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ กิจกรรมที่ 9 นะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่ให้เขาลองตั้งเป้าหมายส่วนตัวสั้นๆ เช่น ช่วงที่มีความคิดที่อยากจะทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายนั้น มีเป้าหมายอย่างอื่นไหม เช่นการออกท่องเที่ยว เปลี่ยนบรรยากาศ หรืออยากอ่านหนังสือหรือทำภารกิจอะไรให้สำเร็จทำร่วมกันนะคะ โดยเฉพาะดึงครอบครัวเขามาเป็นส่วนร่วมในการทำกิจกรรมที่เขาตั้งเป้าหมายไว้ กิจกรรมสุดท้ายค่ะ มีการวางแผนความปลอดภัยสำหรับตัวเองนะคะ ในขณะที่มีความคิดอยากฆ่าตัวตายหรือทำร้ายตัวเองนะคะ อาจจะเป็นความคิดชั่วขณะ เดี๋ยวสักพักก็ผุดขึ้นมาใหม่นะคะ ก็ต้องชักชวนบุคคลที่มีความคิดเหล่านั้นนะคะ วางแผนร่วมกันว่าถ้ามีความคิดนี้กลับมาจะต้องทำอย่างไร เช่น ควรมีเบอร์เพื่อนที่ติดต่อไว้ใกล้มือนะคะ มีสมาชิกคนในครอบครัวไปช่วยเหลือดูแลเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะในช่วงที่มีความคิดฆ่าตัวตายเกือบตลอดเวลา หรือมีเบอร์ฉุกเฉินที่ไว้สำหรับญาติมิตรนะคะ หรือว่าเพื่อนข้างห้อง เพื่อนที่ทำงานนะคะ ให้เขาสามารถติดต่อได้ตลอดเวลานะคะ หรืออาจจะนำพาเขาไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในสถานพยาบาลนะคะ โดยเป็นจิตแพทย์หรือพยาบาลจิตเวชนะคะ หรือนักจิตวิทยาก็ได้นะคะ เพื่อวางแผนร่วมกันสำหรับการป้องกันการฆ่าตัวตายหรือพฤติกรรมการทำร้ายตัวเองนะคะ ทั้งนี้สำหรับผู้ฟังที่เป็นผู้ช่วยเหลือบุคคลที่มีพฤติกรรมพยายามฆ่าตัวตายแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่ความคิดก็ต้องเข้าใจช่วยเหลือเขาด้วยความเต็มใจและก็มีความจริงใจนะ โดยต้องเสริมสร้างกำลังใจให้ความหวังนะคะ แล้วก็คอยปลอบประโลมรวมถึงกระตุ้นให้เขายอมรับสภาพตามความเป็นจริงของปัญหานะคะ ช่วยกันค้นหาปัญหาหาแนวทาง แล้วก็ร่วมมือให้มันผ่านพ้นไปได้นะคะ ไม่แนะนำให้ปล่อยให้บุคคลที่มีความคิดหรือมีพฤติกรรมพยายามฆ่าตัวตายนั้นอยู่คนเดียวนะคะ ดึงเขาเหล่านั้นกลับมานะคะ แล้วก็ปลอบประโลมใจ ช่วยค้นหาหาทางแก้ปัญหาร่วมกันนะคะ พามาทำกิจกรรมอื่นๆ ดังที่แนะนำไปใน 10 กิจกรรมที่ข้างต้นนะคะ อาจจะพามานอกบ้านนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ หรือว่าแนะนำให้ญาติคนอื่นๆ มาเป็นส่วนร่วมในการช่วยเหลือดูแลนะคะ หรืออาจจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ผ่านสายด่วนสุขภาพจิตที่เบอร์ 1323 นะคะ เพื่อรับคำปรึกษาเบื้องต้นได้นะคะ ท่านผู้ฟังคะ สุขภาพที่ดีส่งผลให้ชีวิตเป็นสุข ติดตามรายการ Better Health Better Life ได้ใหม่ จากวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ทุกวันพุธนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 02 675 5304 สุขทั้งกายสบายทั้งใจในทุกๆวัน